เกียติด
เอาเลยครับผมกับสวัสดีท่าน
ตัว
<laughs> แชมป์
อะไร
มึงเป็นเดอะแฟตผ่านหน้ากูไปเลยแชมป์
นี่ไง
เฮ้ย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 แชมป์มึงมานี่ก่อนแชมป์ วันนี้มานี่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 เร็ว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 เอ้ยมาแข่งกันนะ
เบรกไม่อยู่อ่ะ อ่า
เดี๋ยวไปสุดนู่นนะ
อ่า อ่าโอเค
หนึ่งสองสามไปโอ้
ไอ้เหี้ย
ย
<laughs> ไอ้เหี้ย กูถึงก่อน
เอาเลยครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft โปรโมทเซิร์ฟเวอร์กับแชมป์ก๋วยเตี๋ยวเรือกันอีกเช่นเคยครับผม วู้ฮู้ ขอดูหน้าแชมป์หน่อยครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะ <laughs> ไอตัวนี้
<laughs>
ทำไมแชมป์เหลือเท่านี้วะเนี่ยโอเคครับผมวันนี้เราจะมาเล่นมินิเกมกับแชมป์กันนะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่รู้ว่าเราจะเล่นมินิเกมอะไรดี ไอแชมป์
นี่เนี่ยมันมีเบสวอล
มันมีคนเล่นหรือเปล่ามึงต้องถามอย่างนี้สิ
The Lab เฮ้ย Murder มีนะเนี่ย30 คน
ไหนวะอันไหนอะ
เนี่ย อันนี้ไง Murder
รู
นี่ไง
ป
เออ เห็นอเล็กไหมเห็นอเล็กยืนอยู่ข้างหน้าไหม
อเล็กยืนอยู่ข้างหน้า ไหนวะ
วิ่งเข้าไปนี่
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอโอเค
วิ่งเข้าไปเลย เออ
อันน่ะเฮ้ยมาแล้วมึงอยู่ไหน
คน ไปไหน ไปไหนเนี่ยด้านหลังมึงไงนี่ไง
อ๋อโอเค
หลัง
เห็นแล้ว
ไปไหน
หาป้ายก่อน
ไปไหน
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงไง15 คน14แล้วเข้ามาทันไหม
ทัน ทัน ทัน
โอเคครับผมตอนนี้เรามาอยู่ในมินิเกมที่มีชื่อว่า Murder นะครับผมเป็นมินิเกมแรกของโลกนะฮะ
โอ้โห
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
พูดซะยิ่งใหญ่เลย
อ่ะล้อเล่นนะ <laughs> เฮ้ยแชมป์อยู่ไหนวะเนี่ย
อ่ะอยู่ข้างบนเนี่ย
VVFwave kung ตัวจริง
เยส
กูตัวปลอมครับพี่ไม่ต้องมาไล่กูก็ได้นะ เฮ้ย
What
เอ้า
what what the fuck
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โหไอ้เหี้ยฆาตกรก็ตบมันเดไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ย ชิบหายแล้ว <laughs> เดี๋ยว
<laughs>
เฮ้ยมึงจะโกงไปไหนเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 ค้างแชมป์ชิบหายแล้ว
ค้าง เหี้ย ค้างแล้วชิบหายแล้ว
อุ้ยเฮ้ยใครเป็นวะ เอ้า
อ๋อวีวะแล้วเราหลุดออกมา what the fuck
ไปแชมป์ไม่ได้เกมอื่นแชมป์ปะ
เออไปไป
กูว่าไป Survival อันนี้น่าจะชัวร์สุดไว้เพื่อน
อะไรวะ
ไป Survival ที่สองอ่ะอันที่มันเป็นบล็อกที่ไม่มีหญ้า ไม่ได้อีกเอาไปแรกก็ได้ไปแชมป์ เฮ้ยแชมป์
ไปอันแรก
เฮ้ยแชมป์กูมีของเต็มเลย
อะไรวะ แล้วกูโดนคลิกว่าบิน what the fuck
ฮะ <laughs> เดี๋ยว
<laughs>
มึงลงมอดบินเหรอ
ว้าวไอ้เหี้ยไม่ได้ลง
เอาแล้วทำไมมึงบินอ่ะ
what the fuck ไม่รู้ แหลกจนบินมั้งเออเนี่ย
เฮ้ยมีการเปิดร้านค้าด้วยแชมป์
ไหนวะ
แชมป์มันมีพิมพ์เปิดร้านค้าด้วยเว้ย
นี่เหรอ เย็ด
โคตรเท่อะ
เอาว่ะ
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว
เย็ด
มันมีมาเปิดร้านค้าด้วยนะ โอ
เย้
ย็
ดเอาว่ะ เอาว่ะ
เชดดาว เชดดาวไปแชมป์ไป
เว็บนี่มึงใช่ไหมเนี่ย
มันมีปุ่มซ่อมป่าวะ
นะ
ก็อันนี้กล่องบริจาคเว้ย คู่มือผู้เล่น
โอ้โห
แล้วทำไมกูวิ่งเร็วจังวะ
มึงดูของบริจาคดิ
มึงวิ่งเร็วปะ
ไอ้เหี้ย ไม่เร็วนะไม่เร็ว
เฮ้ยแชมป์อยู่ไหนวะเพื่อน
นี่ไง อยู่ตรงไอ้กล่องบริจาคอะไรเนี่ย
เฮ้ยออกมาออกมาออกมา เร็ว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 เฮ้ยเดี๋ยวกูลองทับ
ทางไหนอะ
home แป๊บนึง home เฮ้ยกูมีบ้านแชมป์
ใช่เหรอวะ
เฮ้ยกูมีบ้านกูมีบ้านโอ้โหกูพุ่งเดี๋ยวนะ
เนี่ย
เฮ้ยแชมป์กูมีบ้านอย่างเงี้ยน่ะไอ้ ทีวี
เฮ้ย
ไอ้โอเค นี่บ้านกู
อ่ะ เดี๋ยวทำไมกูไม่ไปโอเคไปละ
อ๋อนี่ไงมาแล้ว โอเค add เฮ้ยกูมีบ้าน
เอ่ม
ไอ้ add เขาแล้วทุบดิทุบดิ
นี่บ้านเหรอเพื่อน
เฮ้ยอย่างน้อยมันก็มีที่ดินนะเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว
เป็นไงมีชื่อด้วยโคตรเท่โคตรจ้าบ
เฮ้ย เออ
เดี๋ยวกูพิมพ์ในเซิร์ฟเวอร์ก่อน ใครก็ได้ขอเงินหน่อยครับผม จนมากเลยตอนนี้ <laughs> ใครก็ได้ขอเงินหน่อยครับผมเดี๋ยวนะเฮ้ยกูมียศด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงมียศบอกเขาจน ไอ้เหี้ย เออมียศฮีโร่ไง
กูบินไม่ได้กูอยากบินได้อะอุ้ยพุ่ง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  เดี๋ยวนะ
ไหนวะมึงหายไปไหน
ก
มึงหายเว็บู
กลับมาของฟรี
อ๋อของฟรี
เออไม่รู้อยู่ตรงไหนวะเนี่ยกูลืม ฮัลโหล ฮัลโหลของฟรีจ๋าเจอ shop ว่ะ
ของฟรีไม่มีมั้ง
มีดิมันต้องมีดิมันน่าจะมีนะเว้ย มันมีอ่ะมันน่าจะอยู่แถวแถวเนี้ย
อ๋อ
อันนี้วะ
แล้ว
protect กู แชมป์ protect กู50
ฮะ
คูณ 50เว้ย
จะ
แล้ว เดี๋ยว เอาเดี๋ยว แจกของฟรีตรงไหนวะ เดี๋ยวนะ อันนี้อะไรอ๋อเจอละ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 เฮ้ย
ไหนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ของฟรีไหนวะ
มึงมาเดี๋มา
นี่เหรอ
spawn มาอันนี้ไงนี่ไงแชมป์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  มึงยืนทำหอยแล้วตรงนี้โอเค
เฮ้ยเลือกเพศไงเลือกเพศไง
อ๋อเลือกเพศเลือกเพศ เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ มันมีแบบ
ไหนอะ
ซ่อมฟรีทั้งตัววะเนี่ยฮะ
ไหนอะ
มันไม่นี่อะแจกของฟรี
นี่เหรอ
นี่ไงตัวละครนี่ไงมันก็เดินชนไปเลยไง
อ๋อเชิญไปเลย
โอเค แป๊บนึง
อ๋อแจ่มว่ะ ไม่ต้องเมื่อยนิ้ว คลิกอยู่เออ
เออไม่ต้องเหนื่อยคลิกมึงทับ home ไปที่บ้านมันเนี่ย set home
ไม่ได้เซ็ตว่ะเพื่อน
อ้าวโอ้ยควาย มา มากลับมา TP มา TP มาเร็ว
เดี๋ยวเลือก ให้แม่งมีเลือกเพลงเลือกเพศอะไรด้วยเว้ย
ก่อนที่จะเลือกเพศมึง TP มาก่อนเร็วๆโอ้โหแชมป์มันมีคน
ไอทีพีเนี่ย
TP มารัวๆเลยว่ะแชมป์ มึง TP มาใหม่ โอ้ยมึงกวนกูทำไมเนี่ยโอเค เอ้ยมาใครมากูฆ่าทิ้งอ่ะ มึงไปจากบ้านกูดิ
แล้ว
มึงไปจากบ้านกูดิตอนนี้มึงไปจากบ้านกูดิได้
แล้วถ้า รับ รับกูเถอะรับกูเถอะ
กูรับแล้วไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ กูยังไม่ไปเลยเนี่ย
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
กูยังไม่ไปเลยเนี่ย
เหนื่อยกับไอ้พวกที่มันมาแบบมันมากันไอ้นี่เกินอ่ะคือแบบกูจะแคสมึงก็ยังจะมากวนกูอีกเนาะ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 มึงอะไร ฮะมึงอะไรเล่าฮะมึงอะไรตบไหมตาย ตบตบ
ไอ้เหี้ย
ตบโอเค มันต้องทุบโปรเทคออกก่อนอะถึงจะแบบไอ้นี่ได้แล้วทีเป็นมาใหม่ด้วยชับ
เอากูไปได้ยังเนี่ย อ่ะ กูทีพีไปหลายรอบแล้วเพื่อนเนี่ย
ไอ้กูว่ากูไม่อยู่แล้วบ้านหลังนี้ กูขอมีข้าวมาก่อน กูว่ากูอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ได้แน่นอน กูว่ากูออกเดินทางเด้อ ลาก่อย
ตามหาแกนไลน์เพื่อน
ลาก่อนบ้านที่แสนสุข ลาก่อนนะลูก
แล้วเมื่อไหร่ กูจะ
<laughs> ลาก่อนบ้านที่แสนอบอุ่น ลาก่อนพื้นที่ที่แสนงามและที่โล่ง โอ้ยไม่ต้องมายุ่งกับกูได้ไหมเนี่ย
มึงรับกูยังเพื่อน ยังไม่ไปเลยเนี่ย
ไม่มันคือมันมีคน TP มาเยอะเว้ยแชมป์
เยอะ โอ้โหมึงดูคนอ่ะไม่เยอะก็เฮียละ
ไม่มันลุม TP กูอะมันฝัดนะกูรำคาญ อะไรวะ
อ่ะ กู
ฮะ
เนี่ย กูพิมพ์อยู่เนี่ย
เดี๋ยวนะแอดมิน ช่วยแบน ใครเดี๋ยวมึงกวนตีนเมื่อกี้ TNT พวกที่ TPA มากวนผมหน่อยดิ แชมป์ ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เออเฮียแต่
ก๋วยเตี๋ยวเรือ จะ
กูไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย
TPA มาแม่งไม่ได้ กูรำคาญนะมันคือมึงก็กวนกูเยอะเกิน โอ้โหแล้วมันให้อะไรวะเนี่ย ได้จากการโดเนท 1,000 ทู จัดไป
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมึงอะไรมึงเนี่ย แชมป์ทีพีมาเด้
ฮะ
ทีพีมาใหม่EPT โอเค
เนี่ย เออ
มายัง
เออกว่าจะได้เออเนี่ย3 วิเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยเออ
มา เร็ว
ไปไป
กูจะออกไปสร้างบ้าน
มึงวิ่งไวเกินอ่ะเว็บ มึง
แหม
คือมึงวิ่งไวไป
แหน
ดูมึงวิ่งไอ้เหี้ย
แหนแหน
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวกูลองถอดให้มึงสักชิ้นนี่เดี๋ยวเอานี่ไป
กูสั่ง อะไรวะ
ใส่ดิมันจะวิ่งเร็วปะวะ กูไม่แน่ใจนะ
ไม่นะมันเป็นที่รองเท้าป่ะ
กูใส่รองเท้าที่ไหนเนี่ย
ที่รองเท้าเปล่า ไม่ไหวนะปกติอะ
ทำไมมึงวิ่งไม่เร็ววะ เฮ้ยเดี๋ยวมึงรอนี่เดี๋ยวกูกลับสปาก่อนแป๊บหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะ
มึง set home ไว้ที่นี่ด้วยนะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวมันจะมีคนมาก่อกวน
โอเคได้
กูกลับไปหาตรงแรกทูก่อนแชมป์
เซตโฮม
แรกตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยแม่มีคนตีกู
<laughs> set home ไว้ set home ไว้ อะไรวะเนี่ยธนาคารฝากเงินไม่เอาอะ ตรงนี้ตลาดโลกนะครับแล้วก็ของทูมนะไปซื้อตรงไหนเนี่ย ร้านค้าเติมเงินเซิร์ฟเวอร์เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยว ร้านอ๋ออันนี้ ตรงไหนมันเราแลกวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่แลกได้แหละ โอเค แล้วตรงนี้
เฮ้ยเว็บมีคนห้าวเว็บมันตีกูอะเฮ้ย
ใช่เหรอ
ไอ้มึงห้าวอ่ะโอ้ยสัตว์แม่งอ้าวมันใส่ไดมอนด์
<laughs> เฮ้ยแชมป์ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวกูจะเอาของไปช่วยมึงเดี๋ยวนี้แหละกูกำลังหาร้านอยู่
ให้ว่างเลยเพื่อนตอนที่มันจะตีกูตาย
กูหาร้านแป๊บนึง
ให้ว่างเลย
มึงใจเย็นมึงอย่ารีบร้อน มึงเชื่อกูเพื่อน
โอเคมันเข้าบ้านมาแล้วมันเข้าบ้านมาแล้วโอเคกูปลอดภัยแล้ว
เฮ้ยอันนี้ใบอะไรวะเนี่ย อ๋อ มันมีร้านอะไรที่มันดีๆกว่านี้มั้ยเนี่ย โอ้หาร้านซื้อยากมากอะแชมป์มึงมาหากูได้แชมป์ มึงอยู่ไหน
ได้เพื่อน
เพื่อนท็อปสปามาเพื่อน
อยู่สปาโอเคเพื่อน
อยู่ไหนเพื่อน
อยู่สปาไงเพื่อน
เออกูรู้แล้วตรงไหนล่ะ
อยู่ตรงของฟรีเพื่อน
นี่ เฮ้ยมานี่มานี่มานี่มาหากูมาหากูอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยนี่มานี่มานี่มานี่อันนี้มึงคลิกช่องแรกของมึงคลิกช่องไอ้นี่ของกล่องบริจาคไว้นะ
เจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนี่ไง ซ้ายล่างใช่ไหม
ไม่มึงเห็นกล่องที่มันหลังจากดิน29อันปะ
อ่าฮะ
กดชิปและคลิกรัวๆ กดยังรัวๆยัง
กดอยู่กดอยู่กดอยู่
ได้ไหม
ได้ได้ได้
เฮ้ยโอเคมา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 นี่มานี่มานี่มานี่
ห้าร้อย500ดูจากการเติม ไอ้เหี้ย
มานี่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 
โอ้โหโคตรเหี้ย
เรารวยเรารวย เรารวยเรารวย
เลยฮะ
เร็วเร็วเร็วเฮ้ยอันนี้มีเอ้ยเนี่ยมันแลกกันตรงนี้นะเว้ย
เหรอ
ของกูมีไออันนี้เดี๋ยวกูต้องแลกบัตร500ทูกัน
ฮะ
เน่ เพราะบัตร500ทูกูหมดกูให้มึงไปหมดละ
ไอ้เหี้ย สัตว์เลย
ฮ่าฮ่าฮ่ากูรวย เฮ้ยเดินไม่ได้เฮ้ยแชมป์โอเคเดินแชมป์
ไหนไหนไหนเอามึงหายอ๋อนี่ไง
แชมป์กูติด
มึงติดเหี้ยอะไรวะ
อ๋อไม่ติดละ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีเหมือนมันจะมีมันต้องอัปเกรดอะคือมันต้องไปทีละขั้นเว้ยแชมป์
เฮ้ยของ อ๋อ
อันนี้มันต้องใช้ 50กับ10แหละ
ไม่มี
เนี่ยมันจะเราจะต้องแลกไปทีละขั้นไว้เพื่อน
เว็บมัน50กับ10นะเพื่อนแต่เราเอา500มามันจะแลกได้เหรอ
มึงก็ไปแลกเหรียญนี่มึงอะไรเนี่ยกูเดินติดอะไรเนี่ยเฮ้ย กูถอดทั้งชุดกู
อ่าเดี๋ยว
นี่แลกบัตร แล้วก็
แลก 500คือยังไงวะ
เอ้ยมึงนี่พูดมาก เออช่างมันเถอะเพื่อน
พูดดีมาก
มึงแลกไปเลยมึงดูแล้วแลกเพื่อน
นะ
เออดูแล้วแลก
ดูแรกใช่ไหม โอเคโอเค
ใช่ เฮ้ยกูได้เลเวล2ไม่ได้แหละ อ๋อ เอาชิบหายกูสลับที่ โอ้ยเนาะเดี๋ยวนะ นี้ต้องเอามาแลกครับผมเฮ้ยไม่ได้ โอ้โหอันนี้แลกได้ อันนี้แลกเลเวลต่อไป แลกหมวกโอเคเรียบร้อย เฮ้ยกูเลเวล 2แล้วแชมป์กูกำลังจะไปแลกแล้วมึงเดินติดอะไรเนี่ยกูไม่เข้าใจ
two
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยจุ๊บจุ๊บเฮ้ยแชมป์ กูกำลังมาแลกอันเลเวลต่อไปแชมป์ไอ้
โอเค
มึงรีบแลกตามกูนะ
อันนี้สิบทู
กูเลเวล3แล้วเนี่ย
อ่า ไอ้เหี้ยมึงแลกไวยังวะ
เฮ้ยมันแลกไม่นานจุ๊บกูต้องโดดไป <laughs> กูเดินไม่ได้กูต้องโดดทุยโดดเอาเนี่ย
เดิน
เฮ้ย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 ชึบชึบงานนี้มา
เรา เราจะเอา150ยังไง
ชิ้นแรก ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไป แล้วก็หมวกชิ้นสุดท้าย เลเวล4แล้วเว้ยวู้ฮู้ เลเวล5
อัปเกรดแล้วใช้เราต้องใช้แกนนะเว็บ
ฮะ
อัปเกรดต้องใช้แกนนะ
อัปเกรดมันมึงก็ดูราคาในการอัปเกรดเลยมันจะมีไอเทมให้ซื้อแลกอยู่เว้ย ถ้าตังค์ไม่พอค่อยบอกกูเดี๋ยวกู
อ๋อ
เป็นมหาเศรษฐีให้
โอเคโอเค
เราสายมีเส้นสายเว้ย เรา
อ๋อเส้นสายเว้ย
อะไรวะเนี่ยฮะ นะ เยี่ยมา เอ้ยก็อ๋อตกใจนึกว่ากางเกงหายโถ่เอ้ย อะโถ่เอ้ยนึกว่ากางเกงหายอะโถ่เอ้ย จึ๊บเฮ้ยจับได้จุดเต็มตัวแล้ว เน่ เช็ดดาวอุ้ยของเต็มเลยเว้ย มึงอะไรเนี่ยมึงเดินติดอะไรเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว
ไม่มีเลเวลสามอีกเหรอวะ
แอดมิน มาดูดิ ผมเดินติด อะไรนี่ ฮะกูเดินติดอะไรเนี่ยกูเดินจะเดินไปข้างหน้าก็ไม่ได้ฮะมึงมีโปรเทคเลยกูไม่เข้าใจ ฮะกูเดินติดอะไรเนี่ย
เฮ้ยบล็อกล่องหนไงเพื่อน
อ๋อ
บล็อกการเวลาล่องหน
หายติดแล้วว่ะ
เออ
โอเคดีมาก จึ๊บ เอาต่อมา อันนี้
มีเวลสี่ด้วยวะ
น่าจะเป็น โอ้โห อุ้ยมันมีกล่องโหดมากอ่ะ
อะไรวะ มียังมีโหดกว่านี้อีกเหรอ
โอ้โห เฮ้ยมันมีให้แลกดาบด้วยวิ เดี๋ยว
คือมึงยังมีโหดกว่านี้อีกเหรอ
กูหาดาบมันโหดก่อนเพื่อนแป๊บหนึ่งใจเย็น เฮ้ยมันมีปืนด้วยเว้ยแชมป์
โอเค เฮ้ยมีด้วยเหรอ
เออมีดิ
ไหนวะ
กูหาดาบแป๊บเดี๋ยวกูแลกดาบมาให้
โอเคได้ได้ได้
อันนี้อะไรวะเนี่ย ที่ขุด <coughs> เฮ้ยเป็นที่ขุดอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ150ทูเลยเหรอ โอเค150ทูอันแรกไป2อะไรอยู่เนี่ยโอ้ยมึงจะหลุดทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ
เวลชุดมีกี่เลเวลเพื่อน
มีน่าจะ5เลเวลมั้งเพื่อน ทำไมกูหิวแล้วกูจะเดินติดตลอดเลยวะ เดี๋ยวนะ
เนี่ยกูอยากได้เซตอาซึนะว่ะ
มีด้วยเหรอ
เนี่ย
ไหนอะ
มีอยู่เนี่ย
เดี๋ยว
เนี่ยตรงเนี้ย
กูขอดูดาบกัน
มีอาซึนะคิริโตะเนี่ยไอ้เหี้ยโคตร OP ไอ้สัตว์ของโอ้โห
ไหนอะ ตรงไหน อ๋อโอ้โห
นี่ไง
อุ้ย เดี๋ยวนะอันนี้เท่าไหร่เนี่ย อ๋ออันนี้เนี่ยเว็บเท่านั้น เชดดาวเฮ้ยอยากได้ของคิริโตะว่ะ
กูอยากได้หัวอาซึนะว่ะ
เฮ้ยอยากได้เว้ย เฮ้ยอยากได้
เอออยากได้อยากได้แอดมิน
อันนี้แลกในเว็บพี่ หลา
เส้น
หลา
<laughs> เฮ้ยสัตว์
หลาโอเคอันนี้แลกในเว็บอีกแล้วว่ากูอยากได้ กดเอาให้กูหน่อย
กูอยากได้ ไอ้
อยากจะได้ของพวกนี้มากอ่ะ
อยาก
เดี๋ยวนะอุ้ยมีของให้แลกมากมายเลยครับท่านผู้ชมครับ
มักใหม่เลย
มากมาย <laughs> มีของให้แลกมากมายเลย
มักใหม่เสียง เสียงมันต้องเหนือด้วย
มากมายจริงๆเฮ้ยแชมป์ เอ้ยมันเฮ้ยนี่ไงเลเวล
ว่าไงเพื่อน
อ๋อถ้าเราอัพจนดาบ max แล้วก็มันจะเป็น อุ้ยกูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว อันนี้บัตร
เดี๋ยววะ
10แล้วก็บัตร50อะไรอยู่เนี่ยมึงจะหลุดอะไรบ่อยจังเลย นี่มา1 2โอเค บัตรที่2ครับผม90ทูครับผม90ทูอยู่ไหนวะ นี่ไง90ทู อะชืบ อะชืบโอเค อันที่3ครับผมเลเวล3นี้150เลยเหรอ150ไม่เป็นไรครับเรารวยโอเค
รวย
150เลเวล4น่าจะ300นะ54ใบ ชึบ50อ๋อกูเรา แบ่งละ10เข้าไปมันจะได้ไหมล่ะโอเคนี่แรกมาครับโอเคแล้วก็เลเวล5 max อันนี้แบงค์50ล่ะ โอเคเฮ้ยแชมป์กูได้แล้ว กลับบ้านไหม
ฮะเพื่อน
กลับบ้านไหม
ไหน
ทับผมทับผมทับผม
ไปไปไป
กูได้ดาบให้มึงละทับผมทับผม เร็วเร็วเร็ว
มันมีอะไรอีกวะ
ไม่มีแล้วทับผมมาดิ TP มาหากูได้มา
ทำไมกูวิ่ง
TP มา TP มา
ทำไมกูวิ่งไม่ไหววะเพื่อนโหมละโหมละ
อ้าวชิบหายละมึงไปโผล่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูจะตามมาเล่า
อ้าว
เดี๋ยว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 อุ้ยกูวิ่งโคตรเร็วเฮ้ยวิ่งเร็วจังวะ
ทำไมทำไมมึงวิ่งไววะทำไมมึงวิ่งไววะทำไมกูวิ่งไม่ไหววะ
นั่นน่ะสิกูงงเหมือนกันอะ
เออเราทีพีเนี่ย
หรือว่าเป็นเพราะยศวะ
ไอทีพีเนี่ย
ชึบชึบชึบ
ปิดการวาร์ปอ้าวชิบหายกูวาร์ปหามึงไม่ได้
เอาเดี๋ยวมึงอยู่ตรงไหนเนี่ย ฮัลโหล
อยู่ตรงที่เดิมไงที่มึงบอกให้ set home ไว้ตรงเนี้ย
ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยอันนี้มึงปะเนี่ย โอ้โห
อืม
แชมป์ชุดจะพังไหมแชมป์
ไม่ตะ ไม่ก็
อ่ะเอาไป
เท่าเดิม
อ่ะเอานี้ไปด้วย แชมป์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 
อะไรวะ
แชมป์แชมป์
ตบมันไหมตบแอดมินไหมเอาไหม
ถือดาบแชมป์แชมป์ถือดาบแชมป์
แอดมินอะ จัด จัดซะหน่อยไหม
ลงแม่งเนี่ยเอาตีไม่ได้ เดี๋ยว
<laughs>
อะไรอยู่ไหมตีไม่เฮ้ยเอาหัวมา
ไอ้เหี้ยไม่ถ่าย
เอาหัวมาเอาหัวมา
หัวอะไรวะ
มึงตายเนี่ย
โอ้ยหัวหัว หัวไอ้สัตว์เอาหัวมา
เอาหัวมา
ลุมลุม
โคตรเถื่อน เฮ้ยแชมป์ปะเราจะขุดลงข้างล่างเพื่อน
ฮะไหนวะ
เฮ้ยมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
โอ้ยเหี้ยแวบแวบแวบ
เฮ้ยอย่าทำลายเพื่อนกูอย่าอุ๊ย
เอือก
แชมป์กูขอโทษ ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ เร็ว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 
ไอ้สัตว์กูต้องว่ายน้ำเลยเนี่ย
เออขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่เฮ้ยแชมป์
อืมไป
กูว่าเรามาขุดลงข้างล่างดีกว่า
นะ
เฮ้ยเราจะมาทดสอบนะครับผมวันนี้ทีวีตัวเล็กขอเสนอเครื่องขุดความเร็วสูงลงมา
ไป
เฮ้ยแชมป์แชมป์แชมป์เฮ้ยขุด
เฮ้ยได้อยู่ไว้อยู่นะ
เครื่องขุดความเร็วสูงเครื่องนี้ราคาแค่ 4,999 บาทเท่านั้นหากคุณสนใจโทรหาเราด่วนตอนนี้ได้ที่ 026660099 ค่าจัดส่งทั่วประเทศ 100 บาท
เบอร์ใครวะ เบอร์ใครต้องเอาเบอร์ใครให้วะ
ไม่รู้ว่าเบอร์ใครกูก็ไม่รู้จักอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
แชมป์
อ่ะเจอ
เจอเหมือง
เจอเลย
เฮ้ยไม่เป็นไรกูขุดไปต่อเลยอ่ะ
เจอเอมันก็มาเฮ้ยเว็บ
ฮะ
เฮ้ยข้ามไม่ได้วะโดดอะไรวะ
อะไรวะ
ไม่
กูฟันมันไม่ได้อยากได้หัวมันน่ะเอ้ยไม่ใช่หัวเนี่ย
เออ
เฮ้ยแชมป์กูรู้วิธีการวิ่งเร็วแล้วแชมป์
เออเอาหัวมาดิ อะไรวะทำไง
อ่ะมึงเอาธนูไปถือไว้แชมป์ แหมมึงถือแล้วจวดเลย <laughs> โอ้วิ่งก็เร็ว ไม่ต้องมองหน้าไอ้แชมป์ฮะ โอ้โหมันก็วิ่งเร็วเหมือนกันว่ะแชมป์เฮ้ยมันหยามเรามากว่ะแชมป์
อะไรวะ เฮ้ย มันหยามว่ะ
เฮ้ยมันหยามเราเว้ยแชมป์
เฮ้ย เอาไงวะ พาไปตายในลาวาไหม
เฮ้ยแชมป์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 มึงดูแชมป์ออกกันออกกัน กูมึงวิ่งทะลุบล็อกได้เหรอ โหดไปเลยเนี่ย
<laughs> โอ้ยสัตว์เลย
เดี๋ยว โอ้มึงวิ่งทะลุบล็อกได้ด้วย เฮ้ย อะไร
เฮ้ย
อะไรจ๊ะตัวเธอออกมาได้ปะจ๊ะฮะ อ้าวแกผมก็เด็ดเฮ้ยเจ้ามันวิ่งมาได้ มึงว่าไงวะ
เจ็ดเคเอาว่ะ
อ้าวแกผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เฮ้ยเอาซะ
Subscribe นะครับใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ สามารถเข้ามาได้ที่ลิงก์ IP ด้านล่างเลยนะจ๊ะก็โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าผมบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วฮะ แชมป์
ลองขุด bedrock ไหมเว็บ
ลองไหมเอ้ยช่วยกันขุดดิ
เออเออลองดูไหม
บางทีมันอาจจะแตกก็ได้นะเว้ย
เออสักนิดก็ยังอาจจะมีนะ
เราอาจจะเป็น มึงอะไรเนี่ยโอ้ยมากวนแต่กู cast เกมอยู่นี่แหละ มึงจะก่อกวนกูไปถึงไหนเนี่ยพวกเนี้ยฮะมึงอะ
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนกู
<laughs> เอาเหรอกูขอโทษ
เออ